ตามมากินร้านนี้ที่เป็นกระแสแรงมาก กับการเสิร์ฟสะดุดตามีไฟลุกแบบนี้ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่าน feed กันบ้างแล้ว ร้านเขาจะเป็นอาหารไทยอิตาเลียน เสิร์ฟจานใหญ่ราคาไม่แรง แถมบรรยากาศดีให้ feel เหมือนนั่งกินท่ามกลางธรรมชาติ ที่นี่ก็คือ Chic สองสี่หกห้า เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์ glass house โปร่งโล่งแสงสวยมากๆ เมนูของเขาจะเน้นอาหารไทยกับอิตาเลียนนะคะ แล้วไฮไลท์ของร้านที่ใครสั่งก็ต้องว้าว หยิบกล้องมาแชร์รัวๆ กับการเสิร์ฟแบบไม่ธรรมดา นั่นก็คือพิซซ่าจุดไฟ ตัวแป้งบางกรอบ ใส่เครื่องมาให้แน่นๆ แล้วเมนูนี้อยากแนะนำมากๆ สปาเกตตี้ creamy ซอสต้มยำกุ้ง กุ้งตัวโตๆ แล้วบอกเลยว่าสดมาก ตัวซอสต้มยำเคลือบเส้นทุกอณู เป็นเมนูฟิวชั่นที่เข้ากันดีมาก อีกเมนูหมึกผัดฉ่าที่ร้านเขาใช้เป็นหมึกเกรดซาซิมิจากใต้ สดและสะอาด ตอนกินเข้าไปคือ texture มันกรอบ รสชาติครบรส ส่วนจานนี้เป็นปูนิ่มทอดกระเทียม ทุกคนเขาเสิร์ฟปูมาเป็นตัวแบบนี้เลยอะเนื้อแน่นมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสจัดจ้านคือที่สุด แล้วเมนูของหวานที่ร้านเขามีเมนูใหม่ด้วยนะคะ เป็นช็อกดูไบทีรามิสุ ตอนจุดไฟกลิ่นช็อกโกแลตหอมขึ้นมาตีหน้าเลยอะด้านในเป็นเส้นคุนาฟ่าคือมันอร่อยมากแบบกาแฟลงความเห็นแล้วว่าเป็น the best ของวันนี้ เมนูของหวานที่ร้านเขายังมีอีกหลายตัวเลยค่ะ คือมาร้านเนี้ยประทับใจแน่นอน ร้านเปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม หยุดทุกวันอังคาร พิกัดอยู่โซนแม่ริมใกล้เมืองเชียงใหม่